สวัสดีครับ พบกับเสี่ยศลช่องผักออร์แกนิกครับ วันนี้เรามาพามาดูเดินสวนครับ สวนในไร่ของเสี่ยศลเองนะครับ นี่ครับ มาเดินดูครับ สวัสดียามเย็นครับ ทุกคนเป็นไงบ้างเพื่อนๆทุกคนคงสบายดีนะครับ เรามาดูสระน้ำของเรา นี่ครับ นี่ไงผมเจอแล้วผมจะแนะนำอะไรให้ฟังครับนี่ครับ เนี่ย ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม นี่คือสาหร่ายน้ำจืดครับ นี่คือสาหร่ายน้ำจืดครับ ไม่ใช่ใบบัวนะครับ สาหร่ายน้ำจืดครับ อันนี้เป็นสาหร่ายน้ำจืด มันมีธาตุอาหารโปรตีนเยอะมากครับ อันนี้ครับ มันเป็นพืชเศรษฐกิจของภาคอีสาน เขาอีสานก็จะเรียกเทา เขาจะเอามาลาบทำเป็นลาบเทาเลยครับ หากินยากมากเลยครับ อันนี้มีโปรตีน เยอะมากเลย ตอนนี้ทาง จังหวัด แถวไปทาง กาฬสินธุ์ เขาเป็นฟาร์มทำฟาร์มเพาะอยู่ครับตอนนี้ กาฬสินธุ์ทำฟาร์มเพาะ สาหร่ายน้ำจืดตัวนี้อยู่ครับ เอามาส่งทางร้านอาหารทางภาคกลางแถวปทุมธานีครับ เพาะจาก เป็นฟาร์ม สาหร่ายน้ำจืด เพาะจาก กาฬสินธุ์ส่งกรุงเทพครับเนี่ยครับ หากินยากมากและแพงด้วย บอกได้เลยว่าเนี่ย ถ้าทำสำเร็จรูปแปรรูปแล้วเนี่ย มีถึง70 บาทเลยครับ ต่อชามหนึ่งครับ หากินยากมาก อันนี้เป็นนี่ไอ้มันแก่แล้วครับ นี่เป็นแก่แล้วเขาต้องเอาช่วงแรกๆมันจะอ่อนกว่านี้ครับพระธรรมครับ อันนี้สาระน่ารู้ครับ นี่ครับลาบเทา ภาษาอีสานเขาจะพูดกัน วันนี้เฮียสอนก็สวัสดีนะครับ